พื้นหลังสีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความทุกเรื่องราวของอีสานภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเรียนขี่นกฮูกปรากฏข้อความการศึกษา พันกระแสความเคลื่อนไหวภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความการเมือง แผ่นฟ้าสีขาวปรากฏข้อความเพลงเกาะติดประเด็นภาพเงียบเหงาที่ท่าเรือปรากฏข้อความสังคมพื้นหลังสีขาวมีโลโก้ NBT และสีกลาง ข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความมอง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ทาง NBT 11 TV อีสาน กดหมายเลข 11 ในระบบดิจิทัลค่ะ ก็สามารถมาพบกับรายการของเราได้ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทาง Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์คำว่า NBT 11 TV อีสานนะคะ ติดตาม live streaming นะคะ หรือว่าข่าวสารได้ที่หน้า Facebook Fanpage เลยค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าควายไทยนะคะมีความสำคัญอย่างมากในบ้านเรานะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่ในยุคเกษตรกรรมนะคะ ควายไทยก็มีบทบาทมาโดยตลอดค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะเรื่องของภาคอุตสาหกรรมเข้ามาแทนที่นะคะทำให้เรื่องของควายก็มีจำนวนลดลงค่ะ นี่จึงเป็นที่มานะคะของการที่เราจะต้องมาส่งเสริม แล้วก็อนุรักษ์ควายไทยค่ะ จังหวัดอุดรธานีค่ะเล็งเห็นเรื่องนี้นะคะว่ามีความสำคัญอย่างมากต่อภาคเกษตรกรรมที่จังหวัดอุดรธานีรวมถึงทุกพื้นที่นะคะ เพราะเรื่องของควายเป็นเรื่องที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ จึงได้มีการจัดงานประกวดควายสวยงามชิงถ้วยพระราชทานค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ กับการจัดงาน รายละเอียดของปีนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมพูดคุยกันค่ะ ทางรายการนะคะได้รับเกียรตินะคะจากแขกรับเชิญทั้ง 4 ท่านค่ะ ท่านรณิดาเหลืองทิติสกุล รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะ ท่านประเทืองเพชรโรจน์ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ท่านพงเทพเลือดประเสริฐค่ะนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีในพระอุปถัมภ์และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นวรัตน์บุญพิละผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีค่ะ สวัสดีทั้ง 4 ท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
งานประกวดควายสวยงามชิงถ้วยพระราชทานที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ปีนี้จัดเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ ที่ผ่านมาต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีกลุ่มผู้เลี้ยงควายไทยนะคะ รวมถึงผู้ที่สนใจก็ได้ไปรับชมการประกวดอย่างมากมายเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขออนุญาตพูดคุยกับท่านรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก่อนนะคะว่า ที่มาและความสำคัญของการจัดงานประกวดควายสวยงามชิงถ้วยพระราชทานค่ะท่าน เรามีที่มาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็จะมีเรื่องราวนะคะที่บ้านเชียงเนี่ยจะมีการค้นพบกระดูกของควาย
อื
เมื่อ 3,000 ปีที่แล้วก็จะเห็นได้ว่าจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีการเลี้ยงควายมาตั้ง 3,000 ปี นะคะ
อืมค่ะ
แล้วในประเทศไทยเนี่ยก็ในระยะต่อมาหลังๆเนี่ย เมื่อเดิมแต่ก่อนนะคะควายเขาจะใช้เป็นแรงงานใช่ไหมคะที่เราเคยได้ยินตอนเราเด็กๆกันนะคะ
ค่ะ
ไถนาเอาไปไถนาเลี้ยงควายไว้ไถนาแต่พอโลกปัจจุบันก็เจริญขึ้นนะคะเขาไม่ได้ใช้ควายไถนามันมีควายเหล็กมา พอมีควายเหล็กมามันก็ทำให้การเลี้ยงควายเพื่อที่จะมาใช้แรงงานแทนไถนาเนี่ยก็ลดลง
อืม ค่ะ
นะคะก็ 3,000 ปีมาและเลี้ยงที่อุดรนะคะ20
ค่ะ
ปีที่ผ่านมานะคะรัฐบาลก็เล็งเห็นแล้วค่ะว่าควายในอนาคตต่อไปเนี่ยต้องหมดแน่นอนนะคะก็เลยมีนโยบายที่จะอนุรักษ์ควายไทยโดยอุดรธานีเนี่ยก็จะเห็นความสำคัญนะคะก็แต่ดั้งเดิมมาก็มีการเลี้ยงนะคะในตอนรัฐบาลที่เขารณรงค์ที่ให้มีการ
อืม
อนุรักษ์เนี่ยอุดรธานีก็เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วเกษตรกรเนี่ยก็จะเห็นว่าการเลี้ยงควายของจังหวัดอุดรเนี่ยอยู่ในลำดับต้นๆของประเทศ
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะก็การที่จะเลี้ยงมาเนี่ยเราก็ต้องมีการ เลี้ยงเพื่อทำนามันก็น้อยลง
ค่ะ
ทำยังไงถึงจะเป็นการอนุรักษ์ได้ใช่ไหมคะนี่คือโจทย์ของเรา ก็เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ก็ต้องประกวด
อืม
ในความสวยงามของควาย
ค่ะ
เขาเป็นสัตว์ที่มีเสน่ห์ ใช่ไหมคะใครบอกว่าควาย เราก็บอกว่าโอ้ควายสวยตรงไหน ถ้าท่านอยากเห็นควายสวยอย่างไรท่านต้องมาที่อุดรธานีในงานประกวดนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็จัดมา3 ปีแล้ว นะคะโดยเฉพาะปีนี้นะคะ
อืม
ตั้งแต่ต้นมาที่มีการจัดตั้งนะคะก็จะเห็นได้ว่าจังหวัดอุดรธานีได้รับพระเมตตานะคะจาก สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอนะคะเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะคะกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะคะท่านทรงสนพระทัย
อืม
นะคะท่านทรงสนพระทัยแล้วก็ท่านก็เลี้ยงควาย
ค่ะ
นะคะท่านก็เลี้ยงควายท่านทรงสนพระทัยมากนะคะก็จะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ของจังหวัดเราเองนะท่านจะเสด็จทอดพระเนตรจากที่เห็นนะคะท่านก็จะเสด็จทอดพระเนตรในแต่ละปีแต่ละปีโดยเฉพาะปีนี้นะคะถ้วยพระราชทานท่านทรงออกแบบเองเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ท่านทรงออกแบบเองเลยนะคะแล้วก็จะเสด็จทอดพระเนตรในงานในวันที่19แล้วก็พระราชทานรางวัลในสำหรับที่ชนะเลิศค่ะ
ค่ะ อื มค่ะซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มผู้เลี้ยงควายไทยนะคะที่นำควายมาส่งเข้าประกวดในแต่ละปีนะคะปีนี้มีความพิเศษก็คือถ้วยพระราชทานนะคะสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีท่านเองก็ทรงออกแบบเองด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นอีกความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะสำหรับปีนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เรื่องของนโยบายการส่งเสริมและพัฒนาควายไทยของจังหวัดอุดรธานีเรามีการขับเคลื่อนเรื่องนี้มาอย่างก็ยาวนานแล้วนะคะ
ค่ะ
สำหรับการจัดงานในปีนี้ค่ะท่านมองว่าเราจะได้ส่งเสริมในเรื่องของการอนุรักษ์ควายไทยไปต่อได้อย่างไรคะ
ค่ะก็ในการจัดงานนะคะจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้นะคะก็แต่เกษตรกรที่เลี้ยงเขาก็จะต้องพัฒนาสายพันธุ์
อืม
เขาต้องพัฒนาให้สวยอย่างไรเพื่อจะขึ้นเวทีประกวดพอประกวดได้โล่มันก็เหมือนการเลี้ยงสัตว์ต่างๆที่จะมีใบเซอร์มีใบประกันตรงนี้มันก็จะทำให้การพัฒนา
ค่ะ อืม
จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
โดยการจัดประกวดจังหวัดเนี่ยเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะก็โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองนะคะก็จะสนับสนุนงบประมาณนะคะและในส่วนของงบประมาณในการจัดงานประกวดนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรม ควายต่างๆทั่วประเทศไทยก็จะมารวมในที่ตรงนี้
อื ม
นะคะและในอนาคตเนี่ยนะคะควายไทยไม่ใช่แค่ควายอุดร
ค่ะ
จะเป็นควายระดับประเทศหรืออาจจะเป็นในระดับโลกที่จะต้องเข้ามาประกวดนะคะจังหวัดเนี่ยเห็นความสำคัญเพราะ
อืม ค่ะ
จุดที่ทุ่งฝนนะคะ
ค่ะ
จุดที่ประกวดเนี่ยที่อำเภอทุ่งฝนเนี่ยโคกหนองโกนะคะก็จะไม่ไกลจากบ้านเชียง
อืม
บ้านเชียงคือจุดที่เจอโครงกระดูกเมื่อ 3,000 ปี
ค่ะ
ก็จะร้อยเรื่องราวไปที่บ้านเชียงได้ไปที่บ้านดุงได้และอำเภอหนองหานซึ่ง3อำเภอนี้จังหวัดก็จะตั้งกลุ่มในการที่จะ
อื ม
เกษตรกรในการเลี้ยงควาย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็งบพัฒนาจังหวัดต่างๆนอกจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดประกวดการจัดประกวดเนี่ยจะเป็นเวทีที่ทำให้ผู้ที่เลี้ยงควายมีเวทีในการที่จะรู้ว่าอ๋อเราเลี้ยงถึงไหนแล้วสวยได้แค่ไหน
อืม ค่ะ
คือมีกรรมการตัดสินก็จะมีกรรมการที่จะบอกเราว่าสิ่งที่เราพัฒนามาเนี่ย ได้รางวัลหรือยังอันนี้แหละคือคนที่จะตัดสินว่าสวยแล้วหรือยัง
ค่ะ
อันนี้จะเป็นการที่จะทำให้เขาต้องมี แรงบันดาลใจไหมคะในการที่จะพัฒนาสายพันธุ์และจังหวัดก็
ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นที่จะประกวดก็จะสนับสนุนงบประมาณในการที่เขาจะต้องไปพัฒนาจะต้องให้อาหารยังไงดูแลสุขภาพควายยังไงอันนี้งบพัฒนาจังหวัดก็จะเข้าไปสนับสนุนตรงนี้ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองก็จะจัดเหมือนเวที
อืม ค่ะ
เมื่อเขาเลี้ยงดูอย่างดีเขาก็ต้องมีเวทีที่จะให้การ ประกวดแล้วก็มีรางวัลพระราชทาน
ค่ะ อื
ค่ะแล้วก็จะร้อยไปที่
ม
พญานาคา
ค่ะ
บ้านดุงนะคะตรงสถานที่ตรงนี้คนที่จะไปชมนะคะคนที่จะมา เข้าการประกวดหรือมารับชมการประกวดก็จะสามารถไปดูสตอรี่ของโครงกระดูกควายที่บ้านเชียงก็ไม่ไกล นะคะ
อืม
ไม่ไกล20กว่าโลเห็นว่าประมาณนั้นนะคะหรือว่าจะไปที่
ค่ะ
บ้านดุงไปไหว้พญานาคก็จะมีร้อยเรื่องราวไปตรงนั้นด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเสริมต่อไปอีกนะคะพูดถึงเรื่องของการจัดงานค่ะอย่างที่ท่านรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้พูดถึงนะคะว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะก็มีส่วนในการมาสนับสนุนการจัดงานนะคะขออนุญาตพูดคุยนะคะกับทางท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะท่านคะเรื่องของการสนับสนุนการจัดงานค่ะปีนี้เรามีการสนับสนุนอย่างไรบ้างคะท่าน
ด้วย ค่ะ
ครับ ใน ส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีก็ซึ่งก็ได้รับมอบหมายจากจังหวัด ให้ดำเนินการจัดประกวดควายสวยงาม ในส่วนงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีในปีนี้ ก็ได้ดำเนินการ สนับสนุน ประกวดควายสวยงาม ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 พฤศจิกายน 2567 ซึ่ง เป็นการ ชิงถ้วยพระราชทานของ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี จำนวน 4 ถ้วยนะครับปีนี้จำนวน
ค่ะ
4 ถ้วย พื้นที่ในการจัดงาน ประมาณ 50 ไร่ ในปีนี้ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้รับสิทธิ์ก็ได้เข้าไปดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ และในการสนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้ เป็นการประกวดควายสวยงาม แล้วก็จะมีกิจกรรมที่จะตามมาก็คือการจัดกิจกรรมในการอัญเชิญถ้วยพระราชทาน และก็จะมี ขบวนในการ ตกแต่ง ขบวนนางรำที่จะมาดำเนินการ อัญเชิญถ้วยพระราชทาน ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ในช่วงบ่ายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในวันที่ 16 นี้ เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก จังหวัดอุดรธานีพร้อมทั้ง องค์กรปกครองใน พื้นที่ในท้องถิ่นของอำเภอทุ่งฝนมาสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะดำเนินการเปิดงานในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ แล้วก็จะมีการ จัดนิทรรศการในระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 19 ซึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจะเป็นผู้ดำเนินการจัดนิทรรศการในตรงจุดนี้จะเป็นการสื่อถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของความเป็นอยู่ของระหว่างวิถีคนวิถีควาย
ค่ะ
ครับในวันที่ 16 ถึง 19 พฤศจิกายน 2567 แล้วในส่วนสถานที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็ผู้รับสิทธิ์ก็ได้เข้าดำเนินการปรับแต่งตกแต่งสถานที่มีการจัดตั้งโดมขนาดใหญ่
อืม
แล้วก็มีการตั้งเต็นท์ ให้ที่พักควายประมาณเกือบ
ค่ะ
500 หลัง ประมาณ 500 หลัง แล้วก็จะมี ประเภท ที่อาบน้ำควาย
อืม
ที่อาบน้ำควายก็ ให้ผู้ที่จะนำควายเข้าประกวดให้มั่นใจได้เลยว่าท่านมานี่ปุ๊บองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้ดำเนินการ มีที่อาบน้ำควายมีห้องน้ำ ครบเรียบร้อยทุกอย่างไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะครับท่านครับ
อืมค่ะต้องบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะมีดูแลให้เต็มที่เลย
ครับ ประมาณนี้นะฮะ มีพร้อมทุกอย่างมีดูแลให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมจะขอนำเรียนให้ทราบว่าในการจัดตั้งหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้อุดหนุนให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏ อุดรธานีให้มาดำเนินการจัดตั้ง
ค่ะ
หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยในพื้นที่หนองโก อำเภอทุ่งฝนซึ่งขณะนี้ก็ได้รับอนุญาตจากสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้
ค่ะ
ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ก็ได้นำเรียนให้ทาง มหาลัยให้เข้ามาดำเนินการในตรงจุดนี้แล้วนะครับท่าน
ค่ะ
ก็ ในเบื้องต้นก็ขอจะนำเรียนให้ทราบว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เข้าไปนำเครื่องจักรเครื่องกลเข้าไปปรับปรุงพื้นที่ในส่วนหนึ่งแล้ว
อื ม ค่ะ
และในพื้นที่ วันที่ 16 19 องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนำเรียนให้ทราบว่า ขอแสดงความมั่นใจว่าพื้นที่ ที่จะดำเนินการจัดประกวดควายสวยงามมีความพร้อม ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็
ค่ะ
นำเรียนให้ทราบว่า ในส่วนของจังหวัดอุดรธานี ก็ขอ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าผู้ที่จะเข้ามาร่วมงานเนี่ย จังหวัดอุดรธานีเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีร่วมเป็นเจ้าภาพต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
มีความพร้อมอย่างเต็มที่นะคะยินดีต้อนรับนะคะทั้งผู้ที่จะนำควายมาประกวดด้วยรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะคะที่จะมาชมการประกวดแล้วก็มาท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีด้วยค่ะพูดถึงเรื่องของการประกวดควายสวยงามค่ะคุณผู้ชมคะเกณฑ์การตัดสินเนี่ยค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายละเอียดที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะหลายคนอาจจะไม่เคยดูการประกวดควายงามมาก่อนนะคะพูดคุยกับทางท่านนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีในพระอุปถัมภ์หน่อยค่ะเรื่องของเกณฑ์การตัดสินการประกวดค่ะท่านคะเรามีรูปแบบในการประกวดยังไงบ้างคะท่าน
ครับผม
ครับ ปีนี้นะครับ ทาง สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีในพระอุปถัมภ์ ได้เตรียมการจัดการประกวด ด้วยความที่ว่า พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงควายทั่วประเทศตอนนี้ได้ขนานนามสนามของจังหวัดอุดรว่าเป็นสนามแห่งเกียรติยศ ซึ่งทุกคนมีความภาคภูมิใจที่จะมาร่วมงาน
อืม
ในครั้งนี้ เกณฑ์ <coughs> ที่เราใช้ในการประกวดปีนี้นะครับจะใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานของกรมปศุสัตว์ โดยการใช้การแบ่งรุ่นโดยใช้ช่วงอายุ เพราะฉะนั้นสัตว์ทุกตัวที่จะนำเข้าประกวดจะต้องมี ใบพันประวัติมีบัตรประจำตัวสัตว์จากกรมปศุสัตว์ เพื่อแสดงตัวตนว่าช่วงอายุเกิดวันที่เท่าไหร่ จะทำให้การตัดสินเป็นมาตรฐานสากลและเป็นมาตรฐานของกรมปศุสัตว์
อืม ค่ะ
ซึ่งจังหวัดอุดรธานีเราได้นำร่องเรื่อง การจัดงานประกวดให้ได้เป็นมาตรฐาน แล้วในการจัดงานปีนี้จะเป็นการทำบันทึก ตกลงความร่วมมือระหว่าง3สมาคมในประเทศไทยนะครับเรื่องที่จะพัฒนา ควายไทยทั้งในเรื่องสายพันธุ์การปรับปรุงพันธุ์แล้วกิจกรรมทุกอย่างทั้งรวมทั้งผลิตภัณฑ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อจะส่งเสริมให้ ควายไทยของเราเข้าสู่มาตรฐานฟาร์มเข้าสู่มาตรฐานสากลของการจัดการทุกอย่างครับ แล้วในปีนี้การแบ่งช่วงอายุ ซึ่งจะจัดก็มีรุ่นใหญ่ๆอยู่ มีรุ่นลูกควายนะครับหนึ่งรุ่นรุ่น
ค่ะ
ควายรุ่น
อืม
แล้วรุ่นควายหนุ่มสาว แล้วก็ควายโตเต็มวัยซึ่งจะใช้เกณฑ์อายุในการแบ่งแต่ละรุ่นและปีนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็จะมีการประกวดควายแคระ
อืม อ๋อ
ซึ่งทางสมาคมมองว่าการเพิ่มการตลาดให้เกษตรกรเพราะว่า มีความสนใจเรื่อง การเลี้ยงควายแคระและมีการจำหน่ายได้ราคาที่สูง เราก็เลยส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีโอกาสได้นำเข้ามาประกวดเพื่อส่งเสริมการตลาดให้เกษตรกร แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าการประกวดครั้งนี้ จะเป็นการประกวดที่ได้รับ การยอมรับจาก เกษตรกรพี่น้องเกษตรกรทุกท่านว่าทุกท่านจะได้รับความยุติธรรมเพราะเราใช้คณะกรรมการจากกรมปศุสัตว์เป็นคณะผู้ตัดสินทั้งหมดครับ
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องของความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็เรื่องของการให้คะแนนนะคะรับรองว่ายุติธรรมแน่นอนนะคะและเป็นไปด้วยตามมาตรฐานด้วยนะคะเพราะสนามแห่งนี้ขานว่านี่คือสนามแห่งเกียรติยศนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องของการมาสลับคะแนนหรือว่าเอาเปรียบกันอย่างแน่นอนนะคะแบ่งเกณฑ์ตามรุ่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีควายแคระด้วยนะคะชอบมากเลยค่ะน้องน่ารักมากนะคะถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบนะคะก็ไปให้กำลังใจนะคะเรียกได้ว่าต้องบอกว่าให้กำลังใจผู้เข้าประกวดได้ก็ใช้คำนั้นได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าน้องๆนะคะเรียกว่าน้องควายนี่แหละค่ะจะเยอะมากเลยนะคะในช่วงของการจัดการประกวดค่ะนอกจากเรื่องของการจัดประกวดแล้วค่ะคุณผู้ชมภายในงานนะคะยังมีนิทรรศการนะคะปัจจัย4วิถีคนวิถีควายค่ะเรื่องนี้ต้องขออนุญาตพูดคุยกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นวรัตน์บ้างแล้วค่ะว่ารูปแบบของการจัดนิทรรศการในปีนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะนำเรียนอย่างนี้นะคะก็คืออย่างที่ ท่านรองผู้ว่านะคะได้กล่าวไปก็คือในเรื่องของ เราบอกว่า เจอโครงกระดูกควายโบราณที่บ้านเชียงแล้วก็มีมานาน
ค่ะ อืม
ฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าควายเนี่ยอยู่กับคนมานานเป็นหนึ่งในเป็นเพื่อนของคนนะคะฉะนั้นเรื่องของการอนุรักษ์เราจะทำยังไงได้บ้างนอกเหนือจากการพัฒนาสายพันธุ์อย่างที่นะคะทางด้าน สมาคมนะคะได้ทำการประกวดเพื่อที่จะคัดสายพันธุ์แล้วนอกเหนือจากนั้นมันยังมีในเรื่องของวิถีความเป็นอยู่ของชุมชนอย่างเช่นในเรื่องของการทอผ้านะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็จะมีทอผ้าแล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่าทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานซึ่งมีองค์ความรู้ของคณาจารย์ทั้งหลายก็ลงไปเพื่อที่จะพัฒนาสร้างอาชีพให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรจังหวัดอุดรธานีนะคะเราก็เลยมีการทำในเรื่องของ ลักษณะก็คือ ปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตของคนเราก็จะมีอยู่4ปัจจัยที่สำคัญ
ค่ะ
ในตอนนี้นะคะอาจจะมีหลายๆปัจจัยเริ่มเข้ามาเป็นปัจจัยที่5ที่6ก็ได้แต่ในอย่างน้อยๆนะคะ4ปัจจัยนี้ก็คือในเรื่องของที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะคะแล้วก็ในเรื่องของ อาหารนะคะทีนี้อุดรเราเนี่ยนะคะก็จะมีความเป็นอัตลักษณ์ก็คือการทอหมี่ขิด นะคะก็เลยมีการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นขิดลายควายนะคะซึ่งเป็น
ค่ะ อืม
หนึ่งเดียว ในโลกเลยก็ว่าได้ที่อุดรนะคะด้วยความที่เราปีนี้นะคะเราได้ภูพระบาทเป็นมรดกโลกแล้วเราก็ยังไปพบภาพเขียนสีซึ่งอยู่ในภูพระบาทด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะอืมเนี่ยค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของผ้าขิดนะคะก็มีนะคะท่าน
ค่ะ
นายกวิเชียรนะคะเขาขำซึ่งเป็นอดีตที่ท่านได้ลาออกไปแล้วท่านได้ให้ นะคะ ข้อเสนอแนะว่าอาจารย์ต้อง พัฒนาเป็นจากผืนนาสู่ผืนผ้า
จากผืนนาสู่ผืนผ้าอืม
ใช่ค่ะก็คือเอาควายเข้าทำยังไงให้มาพัฒนาเราก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งจะเป็นผ้าขิดลายควายนอกเหนือจากนั้นเราก็จะสร้างอัตลักษณ์ของอุดรนอกเหนือจากควายก็คือในเรื่องของเราก็จะมีขิดในเรื่องของขิดดอกจานนะคะแล้วก็นำลายพระราชทานนะคะมาเป็นดอกรักนะคะก็จะมีการพัฒนาให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะคะนอกเหนือจากนั้นเราก็มีการขอมาตรฐานพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผ้าขิดหรือว่าเสื่อขิดนะคะหรือว่าตุ๊กตาควายอย่างเงี้ยค่ะคือ
เนี่ยค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ
เกษตรกรพี่น้อง นะคะชาวคนเลี้ยงควายนะคะก็จะได้นอกเหนือจากคนเลี้ยงควายแล้วคือภรรยาของคนเลี้ยงควายค่ะก็จะมีในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาเราก็จะนำมานะคะอันนี้ก็เราก็จะแสดงให้เห็นถึงตรงนี้ด้วยค่ะในการแสดงของวันที่
ค่ะ ค่ะ
16 ถึง 19 อย่างที่ท่านปลัดบอกนะคะว่าจะมีการจัดนำเสนอตรงนั้นค่ะ
อืมซึ่งก็เป็น การส่งเสริมอาชีพด้วยนะคะ คือไม่ใช่แค่เรื่องของอาชีพเลี้ยงควายอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าวิถีชีวิตนะคะของคนที่อยู่ในครอบครัวของคนเลี้ยงควาย ก็จะมีภูมิปัญญาเหล่านี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะที่สามารถมาต่อยอดได้ จนเกิดมากลายเป็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างล่างที่เห็นว่าเป็นตัวอักษรนั่นคือเสื่อนะคะคุณผู้ชม นี่คือเสื่อนะคะที่ชาวบ้านนะคะทอออกมานะคะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าลวดลายต่างๆนะคะ รวมไปถึงควายก็เป็นของจังหวัดอุดรธานีทั้งนั้นเลยนะคะ นี่คือความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ เห็นบอกว่ามีนอกเหนือจากนี้ก็คือผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะไปอยู่ในตลาดที่จะมีการจำหน่ายสินค้าของชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านที่จะได้ไปร่วมในงานประกวดควายสวยงาม ก็จะมีโอกาสได้ไปสนับสนุนนะคะ อุดหนุนสินค้าชุมชนเหล่านี้ได้อีกด้วยนะคะ ปิดท้ายนะคะในช่วงนี้นะคะอยากจะให้ท่านรองนะคะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้เชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ เพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่นะคะ เรียกได้ว่ากลุ่มผู้เลี้ยงควายจากทั่วประเทศเลยนะคะ จะต้องมางานนี้ที่จังหวัดอุดรธานีเรียนเชิญท่านประชาสัมพันธ์เลยค่ะ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาดูว่าควายสวยๆเนี่ย หน้าตาเขาเป็นยังไง
อืม
นะคะเราเห็นแต่ควายธรรมดาแต่ท่านไปดูเลยนะคะแต่ละตัวเนี่ยแพงมาก
ค่ะ
นะคะยิ่งชนะการประกวดเนี่ยผิวดำกริบ
อืม
สวยมาก
ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้นะคะควายเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ ขายเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยแพงมากนะคะ เนี่ยอันนี้คือ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาดูวิถีคนอย่างที่อาจารย์บอกวิถีควาย นะคะเลี้ยงกว่าจะให้สวยขนาดนี้
อืม
ต้องเลี้ยงยังไง
ค่ะ
ลองมาดูไหมคะ ไม่ใช่เฉพาะสุนัขนะคะที่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่น
ค่ะ
ทุกวันนี้อาจจะหันมาดู เลี้ยงควายไว้ดูเล่นนะคะ
อืม
เลี้ยงดูเสร็จ มีรายได้
ค่ะ
ถ้าเขาชนะการประกวดมาเนี่ยโหราคาเนี่ยไม่ได้ถูกเลยนะคะท่านเคยเห็นควายตัวละไม่กี่หมื่นใช่ไหมคะแต่ถ้าท่านอยากดูควายตัวละเป็นล้านท่านต้องมาที่สนามนี้นะคะ
อืม
แล้วท่านก็จะเห็นว่าเขาสวยยังไง
ค่ะ
เป็นราชาของควายเนี่ยมีความเป็นราชาของควายยังไง ให้เชิญชวนมาดูนะคะท่านมาดูแล้วท่านก็จะได้มาช็อ
อืม ค่ะ ค่ะมาช้อปปิ้งด้วย
ปปิ้งนะคะสินค้าดีราคาถูกเห็นวิถีคนเลี้ยงควายโอ้โหรักมากคือควาย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะคะเลี้ยงเนี่ยแบบเลี้ยงอย่างลูกนะคะเลี้ยงอย่างรักเนี่ยเป็นยังไงเลี้ยงเพื่อให้เขาสวยจนชนะการประกวดพอมาดูเสร็จแล้วท่านไปเที่ยวได้นะคะเชื่อมโยงบ้านเชียง ไปไหว้พญานาคขอพรนะคะขอพรให้สำเร็จในเรื่องการงานการเงินนะคะก็สามารถแล้วก็ไปเที่ยวในจังหวัดอุดรได้งานนี้เป็นงานใหญ่นะคะแล้วก็ในวันที่
อืม
19 นะคะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอนะคะท่านก็จะเสด็จทอดพระเนตรก็เชิญชวนไปดูเชิญชวนไปเที่ยวแล้วก็เชิญชวนไปร่วมรับเสด็จนะคะแล้วก็ไปดูถ้วยที่พระองค์ท่านทรงออกแบบเองค่ะก็เชิญชวนนะคะมาที่อุดรธานีนะคะอากาศกำลังดี
ค่ะ อืม
บรรยากาศดีมากไปดูควายสวยงามค่ะเชิญชวนค่ะ
ค่ะ 16 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้นะคะที่อำเภอทุ่งฝนนะคะจังหวัดอุดรธานีนะคะก็สามารถไปให้กำลังใจทั้งกลุ่มผู้เลี้ยงควายแล้วก็ควายหล่อๆสวยๆนะคะเยอะแน่นอนนะคะนอกจากนี้นะคะที่จังหวัดอุดรธานีก็จะมีช่วงใกล้เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดค่ะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์เรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ครับ 16 ถึง 19 เที่ยวงานประกวดควายสวยงามที่ทุ่งฝนนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี 24 พฤศจิกายน เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็เพิ่มเติมกันไปด้วยนะคะเพราะว่าชาวอุดรนอกเหนือจากจะต้องเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะที่จะมาร่วมในงานประกวดควายงามในปีนี้นะคะในช่วง 16-19 พฤศจิกายนนะคะชาวอุดรค่ะ 24 พฤศจิกายนก็ต้องทำหน้าที่ด้วยนะคะไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีกันค่ะวันนี้นะคะทางรายการต้องขอบพระคุณทั้ง4ท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ วันนี้รายการมองอีสานผ่าน NBT หมดเวลาลงแล้วนะคะติดตามกันได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ